คาร์ทให้เลือกขับ ไม่ว่าจะเป็นรถคู่หรือรถเรซซิ่งนะครับ ตอนนี้เราขับมาได้สัก 5-8 นาทีแล้ว ให้ทุกคนชิดซ้ายเพื่อออกจากถนนไฮเวย์นะครับ หลังจากที่เราออกมาจากถนนไฮเวย์แล้ว ให้เราขับตรงมาอีกสัก 2-3 นาที เราจะเห็นแมคโครอยู่ทางซ้ายมือ จะเห็นป้ายให้เลี้ยวซ้ายไปยังสันกำแพงนะครับ ให้เราเลี้ยวซ้ายและขับตรงมาอีก 5-6 นาที แต่จะขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นรถเยอะหรือรถน้อยเลยนะครับผม แต่วันนี้โชคดีหน่อยครับผม วันนี้รถไม่เยอะมาก แต่ก็ยังมาติดไฟแดงที่สี่แยกบงคกศรีวิไลนะครับ รอไฟแดงสักพัก ไปครับผม ไฟเขียวแล้วครับ เราไปกันต่อดีกว่า ขับตามทางมาเรื่อยๆ อีกสัก 4-5 นาที จนมาถึงสี่แยกหลุยนะครับ ให้เราเลี้ยวซ้ายและขับตรงมาอีก 850 เมตร